สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝนจะพามาไหว้พระธาตุพนมนะคะ วันนี้ ไหว้พระธาตุนะคะดู เดี๋ยวเรามาไหว้กันก่อนนะคะ เดินรอบ สักสามรอบก่อนนะคะ อันนี้พระธาตุพนมนะคะ ปูชนียสถาน ของชาวจังหวัดนครพนมนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกคนศรัทธานับถือ และกราบไหว้นะคะ ผู้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ ค่ะ
อ๋อมาทิ้งแล้วลูกแก่ลูกทิ้งแล้วเก่งเลยเด้อ เออทิ้งแล้วเก่งให้มันได้สามรอบพอดีเลยลูก นะโมตัสสะเลย นะโมตัสสะด้วยเราเหมือนเรานักเรียน
ความสวยงามของพระธาตุพนมนะคะ นี่มากับคุณยายก็หลานแล้วก็น้องสาวนะคะ ดูนะทุกคน
หักเลยแข็ง
ถ่ายคลิปค่ะ ค่ะ อันนี้ได้กี่รอบละสองแล้วเนาะสอง
รอบนึง
เดี๋ยวเราจะเดินรอบให้ครบสามรอบนะคะ
มีใจความที่ฐานกับพี่มาร์คตรงนี้นะ
ผู้คนเริ่มเยอะนะคะ
อีกรอบ
ทุกคน เดี๋ยวขอให้ทุกคนดูไปก่อนนะคะ สวยงามมากนะคะ
เออ
นี่เกิดปีแพ้นะคะ น้องมีแพ้นะคะ ทำบุญนะคะ เกิดปีแพ้นะคะ ชอบทำปีมะแม่ชื่อแพะชอบทำเกาะแกะแพะชอบมะเขือ ทำคุณจุนเจือแก่คนทั้งหลาย เพราะชอบรับบาป บาปเท่าตัวตาย ทำความสบายให้แก่ทุกคนนะคะ สาธุนะคะทุกคน สาธุ
ว่า ตู้เหลือง เสร็จแล้วหยิบผ้ายันฝ้ายผูกแขนและเข้าไปหาอาจารย์พระครูด้านใน นะ รับศีลรับพรสักก่อน ไม่ใช่มารอรับพรกับโฆษกไหน เรามาทำบุญกับพระพุทธเจ้า เรามาบูชาพระธรรม
บ้านพักเด็กกำพร้านะคะ เด็กกำพร้านาคานะคะ
น่าน่าสงสารนะ
อยู่ที่จังหวัดเชียงราย
หรือว่าพี่ใจดีไปข้าวสารถุงเล็กไหมห้ากิโลกรัมเพิ่มเติมอีกแค่สี่สิบ
หรอได้แต่โอนได้ไหมคะ
โอนได้เหมือนกัน
หรอ
มีข้าวสารด้วยเหรอ
จำเลขที่บัญชี โทรศัพท์แบบ
เท่าไหร่นะคะ
เพิ่มอีกสี่สิบบาทเป็นข้าวสารเอาคนละยี่สิบ
ข้าวสารค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยว
ไปหาเอาเงินสด
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะขอถ่ายรูปลง
โอเค